มาคงเด็กสบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง อ้าอ้า
สบายดีปะลุง
น้องแค่นะฮะก็ดมยาดมฮะก็แล้ว เป็นหยังจังดมนะ
เมื่อย
เป็นหยังจังเมื่อย
เป็นมือ
เป็นเมื่อย
เป็นเมื่อย
แม่นควม
เป็นเมื่อยว่าสารพี่น้องเพิ่นถีบันถีบันรถถีมาแต่ห้องเฮียนแล้วก็
เบิ่นสุคน
จนสิเมื่อย
เลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนทุกคน
จนว่าจนเป็นลม
ตำบักหุ่งสู่ร้านกินสู่ลูก
เสื้อขาวกับบ่ได้ย่างขี้ต้มเต็มอยู่
เลยเครื่องรถกับเปื้อ
โหลดกับเปื้อนส่งเสื้อเปื้อนเบิดห้องเจ้าบ่หันบ่อันนะแกะเสื้อแกะเครื่อง
เพิ่น แม่นอยู่มาเช้านี่เพิ่นคิดอยู่เพิ่นว่าแม่เสือข่อยสิเปื้อนไปแล้วเพิ่นมาหอดบ้านเพิ่น
แกะเครื่อง
ลุกละจ้า
สุกแล้วจ้า
นั่งรถ
น้องแคนสุกแล้วจ้า น้องน้องแพตตี้สุกแล้ว แพตตี้ แพตตี้เอ้ย
เอ้ย
หันมาดูลูกหันหน้ามาดูลูก
แต่ถ้าคิดแบบ
อะชิบแพตตี้น้อยแพตตี้น้อย
สุกแล้วบ่โอ้ย
เฮ้ย
แม่เอ้ย
เกือบ เกือบบ่ได้กิน เกือบบ่ได้กินพี่น้องมันร้อน
โอ้ย
หมอหูเดียว
เกือบลูกคอยบ่ได้กิน หัวอีกได้เพิ่นกัน
ต้องไปกินเนาะ
เกือบบ่ได้กิน
โอ้ยเนาะ
เอาลงใส่กินกิน
เพราะ
สบายดีพี่น้อง
มากับน้องแซ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบอลละหน่อยในเด้อพี่น้อง
น้องแพตตี้ผากได้ไหมลูก
ฮะ
ผากช่องไฟก่อน
ขอช่องว่าละน้อย
เอาไหมเอาดีๆ
ว่าว่า ว่าดีดิ
ปลาลุง
ช่องช่องเอเวไลเดอร์
ฝากช่องบอลละหน่อยในเด้อ
เจ้าว่าวแล้ว
เจ้า
เจ้าก็เว่าอีกดิ
เนื้อ
แพตตี้หน่อย
เจ้าแล้วเย็นใจยังไงดิเอ็นใจยังไงดิ
เห็นผู้บ่าว เห็นผู้บ่าวบ่ได้ได้เด้อพี่นั่นนั่นนั่น
ให้สิ
เขินบ่แม่นมากบ่
ว่า
ว่า
ข้างในบ่
มันเหี่ยเด้อลูกล่ะถูถึงแม่จะเอาไปเอาไป
น้องมันจะความสุขเนี่ยเอากระโตกหน่อยมาใส่ลูกเลยนะกระโตก
เอากระโตกมาใส่ลูกล่ะน้องแคนมาเด้อน้องแคน
น้ำใส่น้อย
มากินข้าวเด้อแม่กำลังอันซ้อมบักหุ่งจิตำ
ลุง
จังจัง
มาปยาปอกปอก
อะแดงแดง
นี่แล้วก็เทียงในของนะมาให้บอลละหน่อย
ตั้งขึ้นเบิดพวงนี่วะ
เลย
เอาไปเบิดแล้วนะ
อืม
กูก็เสียมันยังไรโชคดีเอาเอาเดี๋ยวได้
โดย
มื้อนี้มีแดดพี่น้องหักจักแดดพ้นหรือว่าแดดอิหยังก็ยังบ่ฮู้โอ้
เลย ถ้ากันลงเกี่ยวเขาก็เพิ่นว่าตอนแรกอยากกู้อยากพ้นหำ
เออคำมันแดดแน่นี่สิพอกุอยู่ดอก
ได้
บาดน้อยสิตำบักหุ่ง
บ่บ่บ่ไหนกัน
เห็นน้องแค้นเมื่อยก็เลยเอาเงินให้ไปซื้อดีโดแหวนแข็งมากินจักสิเป็นลมพี่น้องสาวโวโวมา
เอาเพชรบอแพตตี้
เออ
โดย
เจ้าสิใส่ยังลูกนะสิใส่น้ำตาล
น้ำตาล
เห็นป่าใส่ด้วยใส่
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องใช้ละ
หันมาดูลูกแนบมาพี่เช็ดเช็ดป้าคืองามแท้บ่อันนั้นบ่เจ้าคืองามแท้
โอ้ย
สติ
นางมาเตียวเทียน
เจ้าย่างมาต้องเฮียนพูคือเก่งแท้อันนี้นะเบิ่งกล้องไงเบิ่งเจ้าของ
บอกปลาลูกไหมหรอ
เนี่ย
เออในแม่ปลาลุงกินน้ำกินแตำมาม่าน้ำเด้อ
ไปดูมันกิน ไปดูมันกินจะมาร้านเด้อบ่น้อยก็ว่ากินตามบักฮง
มันยังดำๆนะ มาแล้วหน่อยกำลังสิตำหมักคุงจ้ะอันนี้บนได้ยังมีแต่หัว อันยังดำๆนั่นนั่นนั่น
กิน
เอาออกแม่ลูก
กัดเพชร
เกือบบ่ได้กินเมื่อกี้นี่
หมอหูขาด
หมอ หมอเหอน
โอ้โอ้โอ้ยฮ้อนฮ้อน
โอ้ว
เป่าแห้งกระเด็นเข้าตานะ
แล้วเขาจะได้ลงเขามาคิดได้ไหมหรอ
อ่าอะดังยังยัง
ตามกับแรกดอก
อะดังดังดังอืม
เรื่องตามเบื่อแหลกจะช้อนตำเด้อ
แล้วก็อาบน้ำเนี่ย
โดย
เพิ่นอยากตำ
จัดไป
แพตตี้อยากตำบักหุ่งเป่าในลูกนี่
เป่าแห้งเลย โอ้ยเดี๋ยวจะไปเห็ดตัวนี้อันนี้
มีจะค้างบ่
ยะที่จะค้างเขา
พามันบ่เห็น
ใครแต่บ่มี
แม่น
แล้วถึงมันบ่มี
ต้มมาม่าพี่น้อง
ใครแต่มัน ลมนะมันลม
อาจิปูแน่
ไม่ใช่ก่อน
มาแล้วพี่น้อง
กินบ่เขา
นี่นี่นี่คีบแล้วนี่นี่ไอ้
มันมาแล้ว
จะสิกินบ่เขานี่
เย้ยนี่นี่เอาทางตรงไปนี่
ป๊า
กินบ่เขานี่กินกิน
ด
ยาวดังเอาหนึ่งชิ
เด็กๆหิวข้าวบ่ลูก
กินปลาลุงแม่กิน
น้องแค่เจ้าหิวบ่ลูกนั่งดีๆลูกหล่ะ
ตัวครบแล้ว
ไอ้ใช้ว่าเจ้าสิอยากว่ามาสอนให้ให้สอนให้คอยแน่ตามมาหุงเขาว่ากินกินเขียวกิน
กินดูตะเกียบ
อืมจักสิใส่บวงจักสิใส่ตะเขียบ กระเด็นเข้าตาใช่เลยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสีแสบ <laughs> แสบบ่ลูกละ
ลงของเก่ากับพ่อแห้ง
แสบบ่ลูกแสบบ่
จ้า
นั่งนั่งดีๆแพตติจังนั้นหนาเจ้าสิขุบนะลูกนะ
นั่งดีๆขาส่งแล้วนะ
อันนี้นะว่าเอา
มันเป็นแบบลูกสองใจเลย
เออนั่งแน่น่ะก็ได้ลูกละนั่งลูกคัตมาดก็ได้
ละโอ้เจ้าเฮียสิครับพ่อ
มากินแล้วลูกละ
อะบับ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 บั
อื
อืมอย่างนั้น
เป็นตาสิแสบเลย
ได้แตกน้ำบ่
เพิ่นหิวข้าวพี่น้องพากันเมื่อยกัน
แห้งเนี่ย
หึ
แห้งเนี่ย
เจ็บบ่อยากบ่
แน่เบิกคือสิแซ่บนี่นะนี่นะเต็มปากเต็มคำ
เอตตี้เอตตี้
กูไม่แพ้จังเรียกกี่ปาก
อยากตำทั้งอยากตำทั้งอยากกิน เอากินมันแหละซะก่อน
นี่จะอยากใส่
ไอ้บาลาน่าพุ่งก่อนลูก
นี่ก็ดี
พี่น้อง
ขึ้นเทิงลูกขึ้นเทิงลูกไปปูสาดไปลูก
ไพ่น่ะน้องเนน น้องแคท
จัว
จัว
เลยเอาขึ้นไปปูสาดให้อ่ะนี่เด้อ
นี่แหละพี่น้องลูกชายกกเพิ่นไปบวช
อ่ะก็
ซื้อหยังนะเกาะเจียวกล้องบ่
บ้า
บ่
เปิดกินอ่ะ
จีน่าบ่
ชวนนะ
ชั่วจีน่ามันเป็นชั่วหน้า
อืมเจ้าว่า เจ้าว่ากล้องหาไผสะกล้อง
มันโมเมนต์ที่ว่ากล้อง
อ่าจัวยังไง
ไอ้กล้อง
จัวยังไง
ไอ้กล้อง
เออ
โดย
ได้
ตอบดังเนี่ยเออ
อืมเอานางลงลูกล่ะน้องแคนเจ้าสิปรุงบ่ลูก
แมน
น้องแคนจ้าจะปรุงส้มตำ
เนี่ย
น้องแนนเพิ่นฮักก็มา มาแต่ซื้อดิโด
สบายดีป้าลุง
เพิ่นฮ้อน <laughs> เพิ่นปั่น
สบายดีป้าลุง
โดยอ่ะลูกล่ะ จัดการน้องแคน
ล้างมือก่อนแหม
อ่าผู้จัดการ
เจ้ากินหยังก่อนดินี่
ที่ไหนตะเวน
ฮะ
ที่ไหนตะเวนไอ้มุกยัวบัง
เอาน้ำจัว
อ่ะ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
แม่กูกินในตะเวนบัวจุดๆใส่บไล
แค่น้อย
มันหวานโพด
โดย อีก
บ๊อบบี้มาเด้อบ๊อบบี้
ใส่เต็มบ่วงเลยโพดโพโพดโพด
น่ะ
ออก โอเค
น้องแคนกับบาละ
พอ
ใส่นัว
น้องน้องแนนไปไหมลูกอืมนั่งไงนะ
ใส่เต็มโลเอาหัวหลุมโล
ว้าย
อีก อีก
แคนหน่อยกำลังตำหมักหุ่ง
โพด โพดโพดโอเค โอเค
เอา
อ่ะใส่ปลาแดกลงไป
ประเด็นหลายคือเต็มนี่เอากิน
แคนหน่อยจัดเต็ม
ตู้
ตำหมักหุ่งแคนหันมาดูลูก
พอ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  no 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 โอ้ย
หันหน้ามาครับ
No no no
จนน้องแคนก็สิว่าโนโนโนอีหยังคือโนสิวะสากกระเบือโป๊ะใส่หัวเน่โนเลย
ตอนนี้ค่อยรู้รู้สึกว่ามันจะเค็มแล้วนะ
เข้มก็ใส่น้ำ
เอาถ้วยมา
น้องแคนกินก่อนหมู
เดี๋ยวเพิ่งกินลูกเห็ดแล้วซะก่อนน้อง
บ่ได้พี่น้อง
น้องแคนใส่อันปลาแดกหลายบ่
อย่าเอาลง
เดี๋ยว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 
เพื่อนไทยนั้นคือมาสืบมะนาว
บีบลง
มะนาว
จัดเต็ม
มะนาวเจ้าค่ะ
เอามากินลูกเย็น
อืม
เขาเอาใส่ตู้เย็น
โอ้กินกินกับเต้ดังหิวห่วยเลย แต่สิแสบอยู่ได้น้องแคน
มันเตะดังแบบเป็นไง
ชิมเบิ่งแซ่บบ่
ชิมดูแซ่บ
อันนี้
แซ่บ
นั่น
ชิมชิม
เอ๊ะ
เอ้
แซ่บบ่
ชอบมะขาม
เอากระใส่มังหน้ากระสมแต่ว่าลูก
มันบ่หวาน
พอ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 ก่อน
อืมๆ
เอาหุ่นลง
yes
มาค่ะพอลูกพอลูกมันหวานน้ำสิบแซ่บ
เอาลงลง
น้องแคนน้องแคนหันมาดูลูกเย้ยบ่าวคนหล่อ
ตำนะตำ
เอาให้เพิ่นตั้มเอาเอาตั้มได้ไหม
แล้วตำยังไง
อ้าวเจ้าหัวเจ้าสิตามหัว
จับคกลูก อืมเด
มีคนจับมีจับด้วยจับไปได้จะสิแซ่บหรือบ่ทีมือบ่ละเนาะ
น้องเพิ่นเพิ่น เจ็บแน่นอนเบิ่งสีหะน้องแคนเอ้ยป้าบ่เบิ่งสีฟาดโธ่
อื่นน้ำลายเอื้อกเอื้อก
ว้าย <laughs> อื้อน้ำลายเอือกเอือกเลย
นางแพตตี้
ซีมึงดูลูก
ชิมเบิง
จับแล้วลูก
นี่จ้ะ
ตาโธ่
ใหญ่แท้
เอาแม่น้องแคนจับเอาลูก
เรามา
หันหันไปมาพอดีไม่พลอย
เอ้าแซ่บบ่
เฮ็ด
เอ๊ะ
ป้ามาเป็นตัวใหญ่
ครับบ่
แซ่บ
ที่มือไอ้ละน้อย
อร่อยไหม
อร่อย
เงา
ยก
เฮ้ย
ไม่ใช่
เทใส่กระตกเลย
ชิมืออะไรน้อย
อร่อย
เอ้าน้องอยู่ใส่ลูก
ชิมรสเด็ด
นะพี่น้องอำลาพระจากต่อคลิปสองเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่คลิปสองพอกันใหม่กินตำบักหุ่งพี่น้องคลิปนี้สีดำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์ส่องมาแล้วเนาะส่องสาวไลค์ส่องแม่มีเด้อเด้อพี่น้อง
สบายดีมาลูกสบายดีมาลูก
สบายดีปะลุง
เอียก็
สบายหน่อยเด้อ
เด้ย
มีจากลุงวันเด้อลุง
เอียก็
ทำไมล่ะ
เอ้ยฝากสั่งลุงบอยหน่อยเลยไปดูไงจ้ะ
พอพอพอ แอนปิดครับ
ฉันบอก
ไปแล้วพี่น้อง
เอา